สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีที่ดินแปลงสวยมา1แปลงที่ดิน36ไร่นะฮะเป็นบ้านสวนลำไยของตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วด้านหน้าติดทางหลวงชนบทแบบนี้กว้างถึง500เมตรนะครับด้านหลังเป็นลักษณะเป็นเนินเขาต่ำๆนะฮะอากาศดีมากๆนะครับแหล่งน้ำดีดินดีมีลำไยอายุประมาณ5ปีถึง9ปีเนี่ย400ต้นนะฮะใจกลางชุมชนนะครับน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะฮะ ในที่ดินนั้นมีบ่อน้ำลึกอยู่1ลูกนะครับมีบ่อบาดาลน้ำลึกนะครับน้ำเนี่ย60,000 ลูกบาศก์เมตรเชียวนะครับนะแหล่งน้ำดีสามารถทำการเกษตรได้นะครับ มีบ้านพักหลังเล็กๆเนี่ย2หลังนะครับเอกสารภบท5ครับซึ่งวันนี้เราเปิดทำการขายเนี่ย36ไร่เนี่ยเราขายยกแปลงที่ไร่ละ 200,000 บาทราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับ 099 146 3979 เล่นที่ดิน Channel